ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ได้สั่งซื้อบอนสีนะครับชื่อว่า ขุนไกรนะครับบอนสีขุนไกรซึ่งเป็นบอนสีที่มีประวัติเป็นมายาวนานพอสมควรนะครับก็เลยชื่นชอบตัวนี้นะครับชื่นชอบพื้นสีใบของเขานะครับแล้วก็การ ป้ายการกัดสีอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะทำการแกะกล่องนะครับเพื่อดูนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับตลาดบอนสีนะครับในออนไลน์ในกลุ่มเพจต่างๆนะครับระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะครับก็มักจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะครับนั้นช่วงนี้ทางผู้ขายก็แนะนำให้ ได้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนะครับวันนี้ก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอนะครับก็ เป็นการเรียกได้ว่าระหว่างผู้ขายผู้ซื้อนะครับหลังถ้ามีปัญหาก็อาจจะได้ไม่ว่าว่ากันทีหลังได้นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ จะแกะเอาชั้นบนออกก่อนนะครับ เป็นบอนที่มีกระถางนะครับก็มากกว่าสี่นิ้วนะครับ น้องก็เลยเลือกส่งเป็นตะกร้านะครับ ก็ชั้นบนก็ทำเป็น มีหูหิ้วนะครับมีหูหิ้วอย่างนี้นะครับ เป็นหูหิ้วอยู่ ชั้นบนมีสองตะกร้าสองใบนะครับแล้วก็น้องก็แปะเป็นห้ามโยนไว้นะครับที่ชั้นบนนะครับ ทีนี้ในส่วนที่เป็นบอนที่เก็บอยู่นะครับใน ในตะกร้าชั้นล่างนะครับก็มี นะครับ กระดาษลังนะครับกระดาษลังแข็งแล้วก็ติดเทปกาวนะครับ เป็นการบันทึกนะครับบันทึก ดีกว่าที่จะไป ที่เรียกได้ว่ามีปัญหากันทีหลังนะครับที่ว่าเอ๊ะ ตอนแกะหรือเปล่าที่ใบบอนสีหักนะครับหรือว่าตอนที่ คนส่งแพ็คไม่ดีหรือเปล่าหรือขนส่งที่เราใช้บริการทำไม้เสียหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับที่เป็น ที่น้องบอกให้บันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับอันนี้ข้างในตะกร้าน้องก็บุเป็น สำลีสังเคราะห์นะครับ ก็เดินทางน้องส่งวันจันทร์นะครับวันนี้วันพุธนะครับ ก็ เป็นรวมวันรับส่งก็สามวันนะครับ นี่เป็นบอนสีขุนไกรนะครับ ใบนี้ค่อนข้างจะต้องได้ตัดทิ้งนะครับ มี ใบเหลืองเหี่ยวนะครับใบแต่ไม่ใช่เฉานะครับเป็นน่าจะเป็นใบที่แก่แล้วก็คงต้องตัดทิ้งนะครับ คือตอนซื้อกับน้องมีสองใบนะครับสองใบตามภาพที่ ที่ดูที่คุยกันนะครับ บางกรณีนะครับเพราะว่าที่เห็นเห็นในกลุ่มนะครับที่โพสต์บ้างก็คือ ทำหัก ตอนที่แกะกล่องหรือเปล่านะครับหรือคนแพ็คแพ็คไม่ดีต่างหาก หรือว่าขนส่งที่ทำของเขาพังเป็นต้นนะครับ การบันทึกภาพวิดีโอจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ การซื้อขายบอนสีในยุคนี้นะครับยุคที่ต้อง ส่งผ่านขนส่งนะครับทั้งเอกชนหรือว่าไปรษณีย์ไทยนะครับ อ่านะครับอันนี้ ก็มัดแข็งแรงนะครับมัดแข็งแรง ลักษณะบอนสีขุนไกรนะครับ หนึ่งในตับขุนแผนนะครับ เป็นบอนสีใบป้าย นะครับ ปกติจะเป็นพื้นเขียวนะครับป้ายสี เทาหรือสีโศกนี้เป็นต้นนะครับที่เรียกตามตำราบอนสีเดิมนะครับพื้นสีโศกนะครับเม็ดสีสีขาวนะครับเดี๋ยวมาดูข้างล่างนะครับ บางครั้งนะครับเราจะเห็นว่าที่ ที่ส่งบอนกันนะครับบางรายที่เห็นพบเห็น ดูด้วยตาแล้วก็คือ เพิ่งลงปลูกในกระถางไม่นานนะครับรากยังไม่เดินนะครับ ก็จะเห็นปัญหาพวกนี้นะครับที่ว่า ใบเฉาหรือว่าหลุดจากกระถางนะครับ ก็มี นะครับ มีใบใหม่ขึ้นมาใบหนึ่งนะครับกำลังเป็นหลอด ก็ถือว่าแพ็คได้ ค่อนข้างจะเซฟ การเคลื่อนไหวของต้นไม้ได้ดีนะครับ เพราะว่ามีการ ใส่ กระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำนะครับ เหตุผลหนึ่งนะครับก็คือ นอกจากให้ดินมีความชื้นแล้วระยะในระหว่างเวลาการเดินทาง ขนส่งนะครับก็คือเราจะสามารถติดติดพวกนี้นะครับได้เต็มหน้ากระถางนะครับเพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่ ยัดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์หรือบางคนก็ใช้ทิชชู่นะครับเพื่อให้มันสูงขึ้นมาเต็มขอบกระถางนะครับ ถ้าไม่เต็มขอบกระถางการปิดทับด้วยเทปกาวนะครับก็จะติดได้ไม่ไม่แน่นหนานะครับเพราะว่าต้องใช้ให้ดินขึ้นมาสูง หรือวัสดุจำพวกหนังสือพิมพ์เนี่ยให้สูงเท่าขอบกระถางนะครับเพื่อป้องกันถ้าดินต่ำ นะครับเราจะปิด เทปกาวพาดผ่านไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าดินก็จะมีการกระแทกหรือว่ามีช่องว่างในการที่ดินจะพังถูกกระแทกขึ้นมาได้นะระหว่างขนส่งระหว่างการตั้งการจับวางนะครับ ดังนั้นก็การขนส่งก็คือต้องอุดให้เต็มเต็มถึงปากกระถางเพื่อ ติดเทปนะครับ ให้ได้แน่นนะครับ นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำไมต้องใส่พวกนี้ด้วยนะครับนอกจากความชื้น นะครับ นี้ใบก็ ต้องตัดทิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมตัดเลยนะครับ เพราะว่าต้องเลี้ยงใหม่นะครับต้องเลี้ยงใหม่ ก็จะเหลือหนึ่งใบกับอีกหนึ่งหลอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ความเสียหายก็จะถือได้ว่า ไม่มีนะครับถ้าบอกจะว่ามีก็คือน้อยมาก นะครับเพราะว่าจะเฉาเฉาบ้างนะครับเพราะว่า เวลาเดินทางอาจจะ มากไปนิดนึงนะครับ ถ้าส่งแบบ วันวันสองวันถึงเนี่ยก็ ลดจะลดปัญหาพวกนี้ได้นะครับที่เคย รับ ส่งบอนสีจากการสั่งซื้อมานะครับ นี่ก็ถือว่าไม่ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าถ้าเสียหายหนักส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นในเรื่องของ กอหัวนะครับกระถางที่หลุดออกมานี่เรียกว่าเสียหายมาก นะครับอันนั้นอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าประเมินแล้วก็คือ เสียหายค่อนข้างมากหรือรับไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าอย่างนี้นะครับอยู่ในสภาพที่รับได้นะครับ ในสภาพที่ไม่เสียหายอะไรนะครับ ยังมีใบ ให้เห็นใบใบจริงขณะที่เราซื้อขายกันนะครับ ครับคลิปนี้นะครับหลอดนี้ก็มาเห็นอยู่ตรง ตอนนี้นะครับตอนที่คุยกับน้องเพื่อซื้อยังยังไม่เห็นหลอดนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็เป็น เป็นการเรียกว่าให้ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ หลังจากที่เราพบปะพูดคุยซื้อขายกันทางเพจทางเฟซแล้วนะครับในระบบออนไลน์แล้วก็ เรามาให้ข้อมูลย้อนคืนกับผู้ขาย นะครับว่าบอนสีถึงมือเราแล้วมีสภาพแบบไหนโดยการถ่ายทำให้มองเห็นนะครับตั้งแต่การแกะเวลาที่เรามีปัญหาจะต้องเคลมไม่เคลมอะไรเราจะได้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นมองเห็นภาพจริงว่าเราเราซื้อขายเราแพ็คกันอย่างนี้แล้วก็ถึงมือแล้ว ไม่ใช่ปัญหาของคนแพ็คหรือปัญหาของขนส่งหรือปัญหาของคนแกะกล่องพัสดุนะครับครับคลิปนี้สั้นๆนะครับจาก channel ปลูกไม้นะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งคนซื้อคนขายนะครับครับคลิปนี้ขอบใจน้องนะครับที่ส่งไม้งามๆให้ แล้วก็แนะนำให้บันทึกเป็นวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อหลังการที่เราส่ง พัสดุให้กันแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผมขอบคุณครับ